เดี๋ยวเราเดินดู โอ้ ไปได้ไปได้ พี่บัวไม่ออกมาลูก ออกมาได้ ไปพันไว้เนี่ย หลายรอบเลย โอ้ยง่าข่อยไล่เบิด บางเซียนตำนะลูก เองนี่ รับจ้างทางป่าหลังวัดไหม จัดไปพ่อ โน โนติดอีกแล้วโด ดูโดสิ โน เราจะไฟกับไวไลอีกแล้วโอ้ยหนีด้วยไรมึง โอ้โหดินแดงดินแดง นี่ ขวัญช้างก็หาตะขออยู่นะ โอ้ยคือพาไปเล่นน้ำจะเป็นยังไงเนี่ย สบายใจเหรอลูก ฮะ อาจจะตกใจหมดนึกว่าเป็นไร พี่บัวแอคท่าหล่อลูกฮะ แอคท่าหล่อในดงไม้ก่อนนี่เดี๋ยวเขาว่าไม่หล่อ อันนี้พ่อหล่อพ่อ สุดยอดเลย นี่ อย่ามาได้ไว้ไล่กัดมึงเด้ เอานิ่งเลยเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอลูก เหนื่อยแล้ว หมดพลังแล้ว หมด energy แล้ว โซ่พัน ไปไหนไม่ได้โซ่พัน ดู ควานเขาตัดไม้ตะขอกัน โอ้หญิงบังอยู่ไปไม่ได้อะ จะไปดูชื่นไม่มีหรอก โอ้ชื่น เฮ้ยอย่าเตะนะเว้ย อันนี้ชอบเตะดิเข้าใจไม่ได้ดิ ไปดูชื่น เฮ้ย ไหนดูหญิงชื่นไหน นี่ก็ทีมควานครับ อะไร อะไร โดนเตะไหม
ของหน่อยของต่อไป
ให้มีดให้ตามขอไปใส่ แต่ตัดว่าหัน
โอ้มันใหญ่ปวด
ไม่เอียง
เอ
เน็ตแอร์ อ้าวชื่น ชื่น ชื่นลูก
ผมเนี่ย
ไปบวกเรื่องอะไรไปบวกเราไม่ยามเนี่ย
บัวนิ่งเลยครับไม่ได้ยินเสียงบัว โนได้จอมปลวกละ เล่นเลย ชื่อนี่อยากมาหาน้องนะแหวกนะ มาไม่ได้ครับอยู่ฝั่ง อยู่นู่นนะ คนละฝั่ง
ข้ามข้าม
โอ้ยโยโยโยตุ้มโอ้โหเกือบ ชื่อนั่นน่ะชื่อนั่นน่ะ
ก็มี
ชื่นก็ถามเหมือนกันชื่น เอาชื่อเร็วหาแย้ก่อนที่บอก มีแย้ไหมเนี่ย มีแย้ไหม
โอ้สีกัน
อืม อืม
ตัวหายกัน
อืม มันตายหรือมันพัดใบวะ
ตายอยู่
เอาวะโน่ เป็นยังอ่ะ
อาตี สี่
ติดบ่ลูก มันออกให้ลูกโอ้โห นอนสบายใจได้เราอะ ฮะ สบายกับเธออีกแล้วโนเอ้ย ไอ้ที่เหมาะครับนี่ฝนงาด้วยเอาขนายแทงดินเลย เอ๊ะ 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 โซ่พันกันแล้วเนอะ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ โกงดากละ มาเอาให้เร็ว เร็ว เร็วลูกเร็ว มาพ่อให้เร็ว เออ โอ้ โอ้ ตีนะ ถอย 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 เร็ว ถอย เอ๊ะโอ้โหดีใส่หน้าเลยวะ เอาปล่อยให้แล้วไปเลย เอ๊ะไปพันอีกทำไมคนหนึ่งเอาออกให้คนหนึ่งไม่พัน ฮะ โอ้เวลาอึนี่เองเอาหางขึ้นเยอะนะ ถูกใจมีความสุข เอ้ยพันอะไรอีกนะ โหนเอ้ย ออกให้แล้วไหม เอาเราจะซื้อ เฮ้ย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 โอ้โหมีความสุขครับ โอ้โหโกงดูก โอ้โห มา มีความสุขจังเลยนี่สบายใจ ได้นอนเล่น หนูมีความสุขจังเลย นี่ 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 ไม่รู้ถ่ายเชือกไหนดีนะ แต่ละเชือก พี่บัวก็นิ่งแล้ว หัว หัว หัวปวดเห็นไหมหัว บัวพลาดลายเลย เรามาดูปลดบัวกันนะครับผมสวัสดีครับ